ให้อัยการและอัยการก็ส่งฟ้องศาลศาลจะพิพากษามานะครับว่า ให้ลงโทษผู้ต้องหา อย่างไรก็ตามนะครับจะลงท้ายด้วยให้ชดใช้คืนเงินความเสียหายของผู้เสียหาย
ครับ
ดังนั้นถ้าไม่มีผู้เสียหาย
อืม
มาในสำนวนขณะนี้
ครับ
ศาลก็ไม่สามารถสั่งให้ได้ถ้าอยู่นอกสำนวนเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดจะเป็นผู้เสียหายร่วมนะครับก็รีบแจ้งความที่สถานีตำรวจที่ใกล้บ้านท่านที่สุดหรือว่าในสถานที่ท่านจ่ายสตังค์มานะครับ
ครับ ครับ
ให้กับบริษัทเหล่านี้เสร็จแล้วพนักงานสอบสวนทั่วประเทศเราประสานงานกันจะส่งข้อมูลมารวมกันที่ส่วนกลางเนี่ยนะครับคือ
ครับ
กองบังคับการป้องกันและปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยจะรวมสำนวนเป็นสำนวนเดียวแล้วฟ้องศาล
ครับ
แล้วก็ผลก็จะออกมาเพราะฉะนั้นท่านใดที่มาแจ้งความหลังจากที่เราส่งสำนวนแล้วมันอยู่นอกสำนวนแล้วครับไม่สามารถให้ได้นั้นผมเวลาเฉลี่ยเงินคืนที่ยึดไว้250ล้านขณะนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ทรัพย์สินที่ตรวจยึดอีกเมื่อกี้เนี่ยนะครับรวมกันแล้วก็ประมาณอีก100
ครับ
ล้านบาทเนี่ยนะครับ
ครับ
จากการที่ได้ทรัพย์สินจาก ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มากพอสมควรและจากนี้ไป ก็จะมีการ ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆนะครับ พี่น้องประชาชนสงสัยว่า บริษัทนี้ มีธุรกิจจริงหรือเปล่า แล้วก็ท่านนั้นถูกหลอกจริงหรือเปล่า
ครับ
หรือไม่ถูกหลอกนะครับก็ขอให้ติดตามรายการนี้ไปทุกระยะและรายการนี้ก็จะมาไขข้อข้องใจให้ท่านเองและ